เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Mitsubishi ครับ Mitsu Lancer ปี เก้าหก เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลย ราคาถูกๆ สองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง สภาพดีพร้อมใช้ได้เลยครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟังนะครับ เครื่อง สี่จี สิบห้า หัวฉีดน้ำมันล้วนๆ รถพร้อมใช้ขับทางไกลกันได้สบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆสีก็ยังสวยรอบคันนะครับ สีสวยรอบคัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ช่วงล่างยังดี เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ไปขี่กันแดดกันฝน สบายสบายคุ้มๆครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดีกว่าขี่มอไซค์ ภายในเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน คุ้มๆครับ เบาะคนนั่งมีแตกตะเข็บนะครับ นอกนั้นสภาพโอเคครับ ไม่ขาดอาจจะมีเปื้อนบ้าง เข้าคาแฮนด์หน่อยก็สวย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่ราชบุรี เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ